สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิส 0929712788 นะครับ ถนนรังสิตนครนายก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะฮะ กับงาน เปิดฝาสูบ Toyota วีโก้ เครื่อง 2TR 2,700 cc หรือเครื่อง 2.7 นะครับ เป็นงาน เปิดฝาสูบที่ ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ยากสักเท่าไหร่นะฮะ เปิดฝาสูบอย่างเดียวนี้ก็ต้องยกเครื่องออกมานะครับ ใครจะถอดแบบไม่ต้องยกก็ได้นะครับ อยากจะสไลด์ฝาหน้า อยากจะมุดเข้าไปหัวเลอะๆนะครับ เอา ไปล้วงถอดก้นอ่างนะครับ ไปล้วงถอดก้นอ่าง ซึ่งมันก็ติดแหลกติดคานนะครับ หรือว่าจะสาวลอกให้หน้าเครื่องมันเชิด นะฮะ แล้วก็มุดลงไปล้วงนะครับ แล้วเวลาใส่ก็ใส่ลำบากลำบากนะครับ ไม่เอาดีกว่านะครับ ของผมสไตล์ผมนี่ <laughs> ยกเครื่องอย่างเดียวนะครับ ยกเครื่องอย่างเดียว นะฮะ ถ้าเป็นรถตู้เนี่ยมันสไลด์ได้เลย นะครับ รถตู้สไลด์ได้นะครับ แต่ มันก็ไม่ค่อย work แต่ถ้า คนที่เขาทำรู้หลักแล้วทำจนชินแล้วก็ทำได้นะทำได้ อันนี้แล้วแต่ใคร แล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมลื้อยกออกมาก็จะประกอบทั้งตัวเลยนะ แล้วก็ยกใส่เข้าไป ไม่ต้องไปประกอบเป็นชิ้นนะครับ นี่มาดูตัวเครื่อง สภาพเครื่องประมาณนี้นะ เนี่ย สภาพเครื่องประมาณนี้นะครับ ลูกค้า อยากให้ทำแค่ข้างบนนะ ลูกสูบก็ยังแน่นอยู่นะครับ ลูกสูบยังแน่นอยู่ แต่ผนังกระบอกสูบมันเป็นสนิม มันขึ้นเนี่ยแดงเนี้ย เพราะมันโดนน้ำนะ มันโดนน้ำ เดี๋ยวต้องขัดตั้งหน่อยครับ ลูบๆตั้งหน่อยนะครับ แล้วก็ ขัดหัวลูกสูบ ขัดหน้าเสื้อดูนะครับ แล้วก็วัดดูว่าหน้าเสื้อเนี่ยมีปัญหาไหมนะครับ ถ้ามีปัญหา ยังไงลูกค้าก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าทำไปแล้ว มันจะไม่จบนะครับ ตัวนี้ก็ ยกฝาสูบออกไปลงกลึงเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่ามันต้องทำให้เสร็จก่อนปีใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างชุดนี้นะครับ ชุดนี้ฝาหน้า อันนี้ฝาหน้ามันถอดแล้วนะ ผมมาประกอบใส่เดี๋ยวจะ อธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับทำไมถึงต้องยกเครื่องออกมานะ อันดับแรกเลยคือ สะดวกและง่ายกับการทำงานนะครับ เก็บงานได้ สะอาดแล้วก็ ทากาวแล้วก็ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะง่ายกับการทำงานอ่ะนะครับ พูดไปก็ ดักตัวเองแล้ว <laughs> ปั๊มน้ำนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนเพราะว่าลูกปืนดังอันนี้เนี่ยมันจะก่อนเข้าไปเรื่อยๆนะครับประเก็นยังไม่อยู่เนี่ยมันจะก่อน ด้านหลังก็จะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้รูน้ำเนี่ย ก็จะทะลุผ่านเสื้อนะครับ ผ่านไปมีโอลิงนะครับมีโอลิง1ตัวโอลิง1ตัว2ตัวนะครับ ที่เหลือเป็นโอลิงน้ำมันนะครับ เนี่ย พอเราจะถอดเนี่ย เราจะสไลด์ออกมาเงี้ยฟึบเนี่ยมาเงี้ย มันเอาไม่ออกนะครับมันจะมีน็อต อยู่ในอ่างนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้จะประกอบ นี่อ่างชิ้นเนี้ยจะประกบแปะ แล้วครับยึดน็อตรอบ พอยึดเสร็จแล้วใส่ฝักบัวนะครับใส่ฝักบัวเสร็จก็จะใช้อ่างตัวนี้ประกบเข้าไปอีกทีนึงอีกหนึ่งชั้นนะชั้นสุดท้ายนะครับล่างสุด ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้อยู่ตรงกลาง ซึ่ง เวลาถอดถ้าถอดในรถเนี่ยมันถอดได้นะแต่ก็คือต้องถอด ก้นอ่างซึ่งมันต้องมุด ใต้ท้องรถแล้วก็ต้องมือไปล้วงประแจนะครับ เวลาเราจะใส่เนี่ย กาวก็เลอะเทอะเละเทะไปหมดอ่ะ เพราะว่ากว่าจะแย่ประคองเข้าไปนะครับซึ่งทำคนเดียวนี่ทำลำบากนะ ทำคนเดียวนี่ทำลำบากมันต้องสัก2คนนะครับประคองช่วยกันประคองอ่าง แต่ถ้ายกออกมาเนี่ย งานประกอบเนี่ย มันจะได้เนียนกว่านะครับแล้วก็กาวไม่เลอะไม่เละ กาวเนี่ยถ้าเราใส่ถ้าไม่ได้ถอดนะถ้าไม่ได้ถอดตัวนี้นะครับ อยู่ในรถนะ ตัวเนี้ยมันจะโผล่ออกมาประมาณนี้ เนี่ยมันจะโผล่มาให้เราเห็นตรงนี้ก็อยู่ในเสื้อสูบ ตรงนี้ก็จะโผล่มาให้เราเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นโอลิงน้ำมันนะโอลิงปั๊มน้ำมันนะครับตรงนี้รูปั๊มน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ เวลาเราทากาวเนี่ยแล้วเราไม่ได้ถอดเนี่ยเวลาเราใส่หน้าเข้าไปนะครับไถเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะดันกาวเข้าไปนะครับมันจะดันกาวเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ นะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าทาพอประมาณก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทาเยอะเกินไปนะครับ กาวมันจะเข้าไปในนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันจะดักกาวไว้เนี่ยร่องตรงนี้นะครับ มันจะเป็นร่องนะเนี่ยมันจะดักกาวไว้นะครับ เพราะว่าฝาหน้ามันจะมีโอลิงนะครับฝาหน้าเนี่ยมันจะมีโอลิง มันจะมีโอลิงนะครับเป็นวงเลยเนี่ยวงเบลอเลยเนี่ยแบนหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องร้อนนะแบนหมดเลยเนี่ย ก็ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย สมมุติว่าตัวนี้อยู่ฝาหน้าเราไถเข้าไปเงี้ยฟืบเนี่ยช่วงเราไถเข้าไปเนี่ย กาวมันจะโดนดันเข้าไปนะครับ เนี่ย คือผมกังวลตรงนี้แหละนะครับแค่ตรงนี้เอง แต่เขาก็ทำกันทั่วแหละ <laughs> นะครับผมก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ แต่ผมขอยกเครื่องดีกว่านะครับผมรู้สึกว่ามันสบายใจกว่านะเอาที่เราสบายใจเราทำแล้วเพราะว่าค่าแรง ยกเครื่องมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ดีกว่าเสียเวลาไปนอนหรือล้วงไขน็อตเสียเวลามากเลยนะผมมองแล้ว ต่อให้เราสาวลอกให้เครื่องมันเงยนะครับให้มันหนี ให้มันลอยขึ้นมาทางแหลกเนี่ย มันก็ต้องมุดไปล้วงไปไขเสียเวลาแล้วก็เวลาทากาวยกประกอบเนี่ยมันจะดิ้นไปดิ้นมานะมันไม่นิ่งเขาก็ทำงานคนเดียวนะครับ ยกอย่างนี้ผมสบายใจของผมดีกว่านะครับยก แล้วก็ล้างชิ้นส่วนชิ้นงานซีลใหม่ด้วยเลยทีเดียวเก็บงานไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลเดี๋ยวจะเปลี่ยน ซีลท้ายเครื่องด้วยนะ ซีลหลังเครื่องกับเสื้อยึดซีลหลังเครื่องนะครับซีลประกอบใหม่ เพราะกาวมันหมดสภาพแล้ว กาวหมดสภาพแล้วเนี่ยเห็นไหม น้ำมันเครื่องมันซึมออกตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ยซึมออกฝานะซึมออกฝาหน้านะครับน้ำมันเครื่อง แล้วน้ำลงเครื่องเนี่ยรู้นะครับผมเห็นแล้วว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ น้ำลงเครื่องเนี่ยก็สาเหตุก็เกิดจาก ความร้อนเนี่ยครับของเครื่องยนต์นะ นี่ครับไหลออกนี่เลยนะครับ ไหลออกตรงนี้นะครับ เอากล้องเนี่ยเอากล้องส่องว่าผมก็ไม่ได้ส่องให้ดู เอากล้องส่องนะครับเอาน้ำกรอกเนี่ย ผมก็เอะใจไงเฮ้ยลองดูก่อน เนี่ยหยด ติ้งนานๆแบบหยดติ้ง นานๆหยดทีนะครับ เนี่ยมันเป็นรอยน้ำนะครับ เนี่ย คือโอลิงมันแบนแล้วก็กาวเนี่ย กาวนี่แทบจะไม่ติดแล้วนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันออกเห็นไหม เนี่ยน้ำมันเครื่องออกซึมออกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับซึมออกข้างเลยนะครับ กาวหมดสภาพนะครับ หรืออาจจะมีการสั่นสะเทือนของฝาหน้านะ เพราะว่าใช้น็อตยึดหลายตัวก็จริงนะครับแต่พอเราใช้ในระยะเวลานานนะครับฝาหน้าเนี่ยน้ำมันจะซึมออกสังเกตหลายๆคันนะครับมัน จะเห็นว่าฝาหน้าน้ำมันจะซึมออก กาวก็ไม่มีการยึดติดแล้วนะครับเคาะเบาๆนี่หลุดไม่ต้องงัดเลยอ่ะ ไม่ต้องงัดเลยนะครับเคาะปุ๊หลุดมาเลย ประมาณนี้นะครับ ฝาสูบมาส่งลงกลึงเรียบร้อยนะครับข้อเหวี่ยงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดแล้วก็รอฝาสูบ เนี่ยมันจะติดคานนะครับ เนี่ยมันจะติดพวกเนี้ยคานเนี่ย ไอ้แป๊บน้ำมันเนี่ย แล้วก็เราต้องยกต้องเอาลอกมายกให้เครื่องมันแหงนขึ้นนะครับให้มันเงยให้มันแหงนขึ้น ถึงจะถอด พวก อ่างน้ำมันได้นะแต่รถตู้เนี่ยมันสไลด์ได้นะ เพราะว่ารถตู้ด้านล่างมัน ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ใต้อ่าง มันโล่งนะครับ เขาก็เลยเลือกที่ว่าสไลด์เอานะครับ รถตู้นะครับมันไม่เหมือนกันนะ เครื่อง 2.7 เหมือนกันแต่มันไม่ทำไมไม่เหมือนกัน งงครับ แต่พวกวีโก้ฟอร์จูเนอร์เนี่ยต้องยกเครื่องออก เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่านะครับ พอดีฟอร์ดเอามาจอดให้ดูนะเอาฟอร์ด เผลอเดี๋ยวล้างๆเสร็จเดี๋ยวทำฟอร์ดก่อนนะฟอร์ด 2.2 นะครับ เดี๋ยวว่างๆก็ถ่ายให้ดูนะฮะ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ รับชมนะฮะตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะไปหา ข้าวกินสักหน่อยแล้วก็เดิน ไปสัมมนากับอู่พวกกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ